ติ๊กตอก ระบบเหตุผลนี่อย่ามาใช้กับประเทศไทยนะครับท่านที่เคารพ เช่นเป็นต้นว่า ลูกหลานผมนี่ยังด่าผมเลยอย่ามาคุยโตโอ้อวดเลยเป็นอะไร ซี อี โอ เงินเดือนเดือนละ พันสองร้อย บาทมันตลกอ่ะต้องเป็นแบบปตท.สิต้องเป็นแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลดิ หรือรฟม.ดิ เดือนหนึ่งสี่ห้าล้านนะ <laughs> คนเดียวนะ นั่นแหละคือคนเก่ง ประเทศไทย มันเก่งบ้าอะไรนะมันปล้นประเทศชาติและประชาชนด้วยภาษีราษฎรนะ เขาไม่เข้าใจ เขาบอกคนเก่งต้องรวย ทักษิณชินวัตรนี่มีผู้คนชื่นชมกันมากเพราะอยู่ๆแกรวยล้นฟ้านะจาก คนล้มละลายหนีเช็คนอนใต้โต๊ะ แกบอกว่านั่นแหละคือคนที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวเองรวยเป็นแสนล้าน จึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต ผมว่านี่พวกสหกรณ์ แปดพัน แห่งนี้ไม่มีเงินเดือนสักคนนะเป็นประธานเป็น ซี อี โอ เป็นกรรมการเป็นบอร์ด แต่ไอ้พวกสสสวนี่แหมมันขึ้นเงินเดือนตัวเองกันเรื่อย นายกรัฐมนตรีก็มีเงินเดือน ทำไมไม่ประกาศให้ไอ้พวกนี้ไม่รับเงินเดือนล่ะไม่รับ ผลประโยชน์ตอบแทนล่ะมันก็ไม่มีใครกล้า ไอ้กกต.นะมันเป็นโจรมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว ผมนี่ไปสอบเองแล้วก็เอาเข้าคุกไปบางส่วนแล้วในอดีตผู้คนก็ลืมไปแล้วโอ้ อย่ามาโม้เลยเขาติดเองว่างั้นเห็นไหมครับท่านที่เคารพ รัฐมนตรีวัฒนาอัศวเหม โกงการซื้อที่ดินคลองด่านซื้อในน้ำทะเลเกือบห้าร้อยไร่อะ และวันนี้ทำไมไม่มีนิรโทษกรรมมาอยู่ชั้นสิบห้าโรงพยาบาลตำรวจนั่นรัฐมนตรีนะ ประชามาลีนนท์คนของทักษิณเหมือนกันนะ เรื่องรถเรือดับเพลิงจริงๆแล้วผมสอบเองนะคนที่จะติดคุกคืออภิรักษ์โกษโยธิน แต่ศาลก็ เป็นไปตามสำนวนที่อัยการฟ้อง มีกี่กี่กี่คนที่จะรู้ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญาว่าผู้พิพากษาประเทศไทยที่ทำใหญ่ไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีอำนาจในการที่จะพิพากษานอกสำนวน อัยการส่งไปว่าจำลองศรีเมืองเป็นแค่บุกรุก ทำเนียบรัฐบาลไม่ใช่กบฏ ศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าบุกรุกจริงจำคุกเท่านั้นเท่านี้เดือนเสร็จแล้วไปอยู่สามเดือนนี่คือประเด็นนะ ประเทศไทยนี้ผู้พิพากษาจะ จำคุกเกินคำขอของอัยการไม่ได้เพราะฉะนั้นคดีสามแพ้ต้องไปดูที่อธิบดีกรมอัยการ ลาออกกันกี่คน ความรู้เหล่านี้แหละเราไม่ถกเถียงกันแต่เรามาถกเถียงกันแล้วตอนนี้ข้าเป็น คนของทักษิณ